สวัสดีครับ FC ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทยข่าบ้านสกแมวเนาะครับ กามาพบกันอีกแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิป ของดีของหายากนะครับ คดหินเครื่องรางของขลัง นะครับ ผู้ใดมีไว้บูชาในเฮือนในซานเนี่ยผู้นั้นสิ ค้าขายร่ำรวยสิร่ำสิรวยครับอันใดบ่พอรวยก็รวย บางคนที่ชอบปฏิบัติธรรมนะครับก็จะทำให้ เราอันเข้าฌานได้ง่ายเนาะครับมีหยังแน่นะครับมื้อนี้บ่าวนิดสิเว้าให้ฟัง เริ่มจาก นี่เลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าเต่ากลายเป็นหิน นะครับ กระดองเต่าดูครับ หรือบางคนอาจสิเอิ้นว่า ไม้มณีหมากไม้มณีโคตรก็ได้นะครับเนาะ
อันนี้เขาตอกพระร่วง
นี่ครับตัวนี้ก็ลักษณะ คล้ายๆ เต่าคือกันนะครับ ถ้าใครมีไว้ในเฮือนในซานเนี่ยอันสีแนว อันใดมันสีบ่พอได้ก็ได้นะครับอันนี้นี่ตัวนี้คือรุดออกนะครับแต่ก่อนก็เป็นแนวนี้ถ้าพอรุดออกก็จะเป็นแนวนี้ครับ อันนี้ก็คือข้าวตอกพระร่วงนะครับ
เขาจะเป็นเหลี่ยมๆเป็นเม็ดๆนี่
ความ ลักษณะของข้าวตอกพระร่วงก็จะเป็น เหลี่ยมๆนะครับ
เป็นเหลี่ยมเป็นเม็ดถ้าเราปฏิบัติดีมันก็จะหลุดออกมาเป็นเม็ดๆเคยขายแล้วที่มันหลุดออกมาขายไปแล้ว
ครับ ถ้ามีไว้บูชาในบ้านในโอนะครับเรียกทรัพย์ ค้าขายร่ำรวย
คงกระพันทั้งเม็ดทั้ง
มี
อยู่ยงคงกระพันเลย
อยู่ยงคงพันเมตตาอันนี้ เหล็กไหลพญานาคนะครับ ข้อแตกต่างของเหล็กไหลพญานาคกับ หมากไม้มณีโคตรเนี่ยนะครับ ความแตกต่างก็คืออันในเบื้องต้นนะครับอันนี้ ลักษณะจะไม่หนักเบาๆแต่อันนี้จะหนักนะครับ สุดท้ายนะครับตัวใหญ่ๆนี่คือครอบจักรวาล นะครับ ครอบจักรวาลอันนี้นี่มีไว้ในเพื่อนถามว่าสรรพคุณกับครอบจักรวาลนะครับสมปรารถนามีไว้บูชา ดีนะครับ ถามว่าถ้าเฮาพาแล้วเนี่ยครับถ้าเฮาพาไอ้ครอบจักรวาลออกมาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือผมไม่ได้ผ่านะครับ อันนี้คือแตก แต่ลักษณะคล้ายๆผ่าใช่ไหมครับ แตกออกมาแล้วจะเป็นชั้นๆนี่ครับชั้นๆอันนี้ก็จะแตกได้นะครับถ้าพูดถึงแตกก็แตกได้ นะครับจะเป็นชั้นๆชั้นๆไป ลักษณะของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับตัวนี้คือแตก นะครับ อันนี้ก็ไม้กลายเป็นหิน นะครับ พันๆกี่พันล้านปีก็ไม่ทราบนะครับไม้กลายเป็นหิน อาจจะเป็นไม้ยูงซะมั่งนี่คือคักแท้ นะครับเนื้อไม้ดำนะครับอันนี้คือมีดีในตัวนะครับเป็นแร่โทนสี มีดีอยู่ในตัวแต่ถ้าเราผ่านการปลุกเสกก็จะดีเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ ข้าวจี่พระฤาษีครับ แต่ว่าถ้าว่า FC ตัวใดฮู้จักว่า แม่นหยังคันว่าบ่แม่นข้าวจี่ฤาษีกะ ทักมาเว้าทักมาคุยกันได้นะครับ ข้าวจี่ฤาษีก็คือกันนะครับ มันเป็นคด เป็นคดที่เป็นหินนะครับ อยู่ในนี่อาจที่บ่าวนิดเว้านี่อาจสิบ่ถูกเสมอไปเนาะครับเนาะ อาจที่บ่ถูกเสมอไป ถ้า FC ท่านใด เห็นมีนะครับ ฮู้จัก ทักมาเว้าทักมาคุยกัน นะครับ ว่าเป็นหยังคือหยังนะครับ แต่ในนี้ที่ผมเรียกก็คือครอบจักรวาล อันนี้ข้าวจี่ฤาษี อันนี้คดนกขุ่ม นะครับ อันนี้เต่าหินหรือว่าไม้มณีโคตรทั้งเบิดนี่ครับ อันนี้เป็น ข้าวตอกพระร่วง นะครับ อันนี้ เหล็กไหลพญานาคนะ เหล็กไหลพญานาคหรือว่าเหล็กไหลนาคานะครับ ที่นี่ถามว่าถ้ามีอยู่ในเฮือนในซานนะครับ การบูชา นะครับ สำหรับการบูชาของแร่ทนสิทธิ์ของที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ การบูชาไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็คือน้ำใสๆ หนึ่งแก้วนะครับ น้ำสะอาดบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ดอกไม้ขาว นะครับ เฮามาตั้งแต่งขันห้าขันแปดในวันศีลนะครับ หลังจากนั้นเฮากะขอโชคขอลาภ นะครับนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปต่อไปบ่าวนิดสิเอาหยังมาให้เบิ่งนะครับ ก็ตามมาเบิ่งอีกครับ สวัสดีครับ